เชิญครับทีมบริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลพระลานนะครับโดยท่าน นายกสมชายขาวสะอาดนะครับพร้อม ทีม ครับอันดับต่อไปครับขอเรียนเชิญครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ ตำบลพระลาน ครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญครับคุณหวานตา พุ่มโพนนะครับพร้อมครอบครัว ขอกราบเรียนเชิญคุณแม่ แม่ดอง แม่คอง ชายแก้ว ครับขอกราบเรียนเชิญครับคุณทิพย์พิบูลสุวรรณวิสุทธิ์ ขอเรียนเชิญคุณเจนจิรา วงศ์ปัสสา ขอเรียนเชิญครับคุณ แม่ลิเศษคำมงคลครับพร้อมครอบครัว ขอเรียนเชิญครับคุณแม่สมเพศสุภโคตร ครับขอเรียนเชิญครับชาวบ้านพลแพงนะครับชาวบ้านพลแพง ครับคณะชาวบ้านพลแพง ครับโดยท่าน พลศักดิ์เชื้อพนมครับผู้ใหญ่บ้านบ้านพลแพง ครับขอเรียนเชิญครับคณะแม่ขาว บ้านทุ่งเกลี้ยง
ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับ ถ่ายเป็นหลักฐานไว้ครับ
ครับ ขอเรียนเชิญครับกองทุน หมู่บ้านบ้านทุ่งเกลี้ยงนะครับ กองทุนเงินล้าน โดยท่านประธานนะครับสากรแก้วชาวรี ครับขอเรียนเชิญ คุณบรรลือศักดิ์ เมืองซอง ครับพร้อมครอบครัว ครับขอเรียนเชิญคุณแม่วิเชียรสาเลิศ ครับคุณแม่วิเชียรสาเลิศ ขอเรียนเชิญคุณสุรังคณาสาเลิศ ครับขอเรียนเชิญคุณพ่อวิจิตรจันทายืน ครับขอเรียนเชิญ ชาวบ้านนาคอมนะครับตำบลนาตาล ขอเรียนเชิญครับคุณ วีรพลพรหมโสภา ครับขอเรียนเชิญคุณสมิทเหล่าหานะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านลุงพุก ครับคุณพ่อสมิทเหล่าหาครับผู้ใหญ่บ้านบ้านลุงพุก ขอเรียนเชิญ คุณพ่อเพื่อนพรหมโสภา ขอเรียนเชิญครับชาวบ้านนาซุงนะครับตำบลกองโทน ครับขอเรียนเชิญ คุณสมพรแสงมณี ขอเรียนเชิญ นางสาวรินฤดีเคนล่าครับผู้ใหญ่บ้านบ้านบก ขอเรียนเชิญนาง ปัจจัยวงโสภา ครับขอเรียนเชิญนะครับนายเกรียงศักดิ์ คำพิลานะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านค้อน้อย ขอเรียนเชิญ นายสมจิตงามดีครับผู้ใหญ่บ้านบ้านค้อ ขอเรียนเชิญ นายวิชาญ ไทยอาสาครับผู้ใหญ่บ้านบ้านถ้ำตะลาว ขอเรียนเชิญนายวิชิตศรีเลิศนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านนาซุง ครับขอเรียนเชิญครับชาวบ้านทางโค้ง ตำบลพระลาน ชาวบ้านทางโค้ง ครับขอเรียนเชิญนะครับชาวบ้านด่านหัง ชาวบ้านด่านมวนนะครับตำบลพังเคน ครับขอเรียนเชิญนะครับชาวบ้านหนองนกเขียน ตำบลพระลาน ครับชาวบ้านหนองนกเขียน ครับโดยผู้ใหญ่บ้าน มนตรีแสงชัย ครับ ขอเรียนเชิญอบต.พระลานนะครับองค์การส่วนตำบลพระลาน ทีมบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลพระลาน ครับขอโทษหลายๆ ครับขอเรียนเชิญครับคุณพ่อ ประสิทธิ์จันจำปา นะครับคุณพ่อประสิทธิ์จันจำปาขอเรียนเชิญคุณพิสมัยเยื่อใยนะครับผู้ใหญ่บ้าน บ้านดอนนาม่อง ครับขอเรียนเชิญ คุณสิทธิเดช สุขสำราญ นะครับคุณสุทธิเดชสุขสำราญ ขอเรียนเชิญคุณแม่สังวานสิริทิพย์ ขอเรียนเชิญ คณะ นางรำบายศรีเทพนะครับ ขอเรียนเชิญคณะนางรำบายศรีเทพ ครับคณะนางรำบายศรีเทพบ้านบกนะครับ ขอเรียนเชิญ คุณอาคมแก้วชมพูนะครับ ครับขอเรียนเชิญ นายสรายุทธ ยันนรงค์นะครับผอ.การศึกษาองค์การส่วนตำบลพระลาน ขอเรียนเชิญ ชาวบ้านนาหินโงนนะครับตำบลพระลาน โดยผู้ใหญ่บ้านหนูไกรคุณนภาทีนะครับขอเรียนเชิญ พราหมณ์ธนาวัฒน์สุวรรณราช ครับขอเรียนเชิญ คุณธนาภัยเกตงามครับผู้ใหญ่บ้านบ้านปากแซง ครับ ขอเรียนเชิญ คุณไมตรีป้องกันนะครับอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระลานครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับขอเรียนเชิญคุณคมสันสุภโคตร ขอเรียนเชิญ นายสมภารจันทวงศ์นะครับ ครับ ขอเรียนเชิญ ชาวบ้านดอนนางนินนะครับตำบลพระลาน
ลำดับต่อไป